คอ
คนละครึ่งเลย
จับอันเนี้ย
ได้ 12 ล้าน คนละ 6 ล้านเนาะ
เจ้าไม่ยังบังถือเนาะ
ถูกต้อง บ่ยากดอก FC มาดี บ่ต้องถามหา
ให้ฟรีดิ
มีของไหว้
อันนี้สาม
ซูมกันชัดๆ เลขนี้ที่อุ๋งอิ๋งจับมาแน่ 1 พ.ค. 67 พี่น้องครับ เลขใดนั่นหรือ เดี๋ยวไปเบิ่งไปชมกันพี่น้อง มันแม่นบ่ล่ะ มันคือบ่ล่ะนะครับพี่น้องครับ เอากราบสวัสดีครับ FC คนมักหมอลำสู่ผู้สู่คนนะครับ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงที่สำคัญ ขาดบ่ได้นะครับ FC อีหล่าอุ๋งอิ๋งทุกผู้ทุกคนทุกนามนะครับ ขอบพระคุณทุกๆ การติดตามชม ในช่องของคนมักหมอลำทั้งสามแพลตฟอร์ม อย่าลืมเป็นกำลังใจให้กันเช่นเดิมนะครับ บ่ว่าสิเป็นการกดใจ กดไลค์ กดแชร์ หรือแม้กระทั่งกดติดตามและแสดงความคิดเห็นในเชิงสร้างสรรค์ใต้คลิปนะครับพี่น้องครับ คลิปนี้ก็เช่นเดียวกันครับพี่น้องครับ ก่อนอื่นนะครับ ขอนะครับให้ FC อีหล่าอุ๋งอิ๋งทุกผู้ทุกคนและทุกๆ คนที่ได้เห็นในคลิปนี้นะครับ มีโชคมีลาภมันๆ ร่ำๆ รวยๆ ไปนำกันเนาะพี่น้องเนาะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ไม่ส่งเสริมให้เล่นการพนันใดๆ ทุกชนิด และช่องเราไม่สนับสนุนการพนันใดๆ ทุกชนิดนะครับพี่น้องครับ ย้ำชัดเจนนะครับพี่น้องครับ ล่าสุดเมื่อวานนี้พี่น้องครับ หลายผู้หลายคนอาจจะเห็นแล้ว แต่ผมอยากเอามาให้เบิ่งอีกจักรอบหนึ่ง ความน่ารักของอีหล่าอุ๋งอิ๋งนะครับพี่น้องครับ เมื่อวานนี้นะครับ แผงลอตเตอรี่เกลี้ยงแผง ถ้าได้เข้าบ้านอีหล่าอุ๋งอิ๋งพี่น้องครับ อุ๋งอิ๋งบ่แม่นผู้วิเศษ ผมต้องบอกไว้แบบนี้ก่อนนะครับ บ่แม่นเจ้าแม่หวยนะครับ อุ๋งอิ๋งบ่เคยสนับสนุนไผนะครับ ว่าเจ้าต้องซื้อเลขนั้นเลขนี้ บ่แม่นครับ แต่นะครับ เป็นความหวังของ FC หลายๆ คนนะครับ เป็นความหวังของหมู่บ้านเลยก็ว่าได้นะครับ พี่น้องครับ เพราะนะครับพี่น้องครับ หลายครั้งหลายเทื่อหลายที่นะครับ ที่มีโชคมีลาภกับอีหล่าอุ๋งอิ๋งนะครับ นี่แล้วแต่บุญพาวาสนาไผมันเนาะพี่น้องเนาะ ซึ่งนะครับเมื่อวานนี้อีหล่าอุ๋งอิ๋งได้จับเลขนะครับ บนแผงลอตเตอรี่เลขใดนั่นหรือพี่น้องครับ เดี๋ยวไปเบิ่งกันครับพี่น้องครับ ทั้งนี้ทั้งนั้น ผมต้องขออนุญาตทางด้านเสี่ยนนท์นะครับนำคลิปของเพิ่นมาบางส่วนบางตอนนะครับ ให้ FC อีหล่าได้เบิ่งได้เห็นนำกันไปอีกจักรอบหนึ่งนะครับพี่น้องครับ ไปครับ
มาครับ เอ้ย อย่า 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 อย่า
จังซั่นละ มันมองมันแม่นแล้ว ได้บ่ขึ้นเงินได้บ่นี่
เอาแม่คือบ่ได้
ให้พ่อนี้ ให้พ่อนี้ ให้พ่อนี้
คอ
คนละครึ่งเลย
จับอันเนี้ย
ได้ 12 ล้าน คนละ 6 ล้านเนาะ
เจ้าไม่ยังบังถือเนาะ
ถูกต้อง บ่ยากดอก FC มาดี บ่ต้องถามหา
ให้ฟรีดิ
อันนี้สามเด้อ
สามใบ 400
สามใบนะ
อันนี้เป็นรวมกันเลย
ไม่ ไม่รวม คนละ
จ่ายคนพุ่น
อันนี้ของผม ของแผงพุ่นเนาะ
เอา มันคือบ่โฟกัส
ได้ตัวซื้อแล้ววะเนี่ย เอา มีหกแค่ละ
บ่ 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 คนต่างหาก
เดี๋ยวจ่าย
มันเป็นหยังคือบ่โฟกัส
เดี๋ยว 400 นะ
อยากได้ทะเบียนรถฟอร์จูเนอร์ไหม
ขายฮอดแหนมเห็ดพุ่น ขายฮอดแหนมเห็ด
ขายฮอดแหนมเห็ดพุ่น เอามาไว้โดนๆ มันก็เป็นแหนมนะ
เอามา ถ้านั่งไปยิบหายบ่เอาเด้อ 126
เป็นหยังปวดแขนติจ้า
บ่ คันขี้แห ยกกล่องละ
เอา ข่อยสิสแกนให้ จับให้สองใบ
บ่มี
ฮะ ดึงนี่ละ
ไม่พูด
เอา แม่นบ่ อันนี้ของเจ้าของเพิ่นซั่นน่ะ
อันนี้ของเพิ่น
ของเรา ของเรานั่นล่ะ
ใจดีให้เจ้าดิแม่ จักบาทนี่ครับ
200 200
ย่านจะบ่ได้ขายแหนม
บ่แม่นมันหลายอย่าง ลงนาลงหลาย
เรียบร้อยครับ
โบกางเกงแม่ อยากใส่แบบนี้แท้ เข้ากันเลยกับเสื้อ เออ นี่แบบนี้ละลูก เขาใส่แบบนี้ล่ะ เออ อย่าเฮ็ด
เป็นจังใดนะครับพี่น้องครับ ได้เบิ่งได้เห็นแล้วว่าเป็นเลขใดหรือพี่น้องครับ เผาๆ เบาๆ ในเด้อพี่น้องเด้อ ผมย้ำอยู่เสมอนะครับว่าอุ๋งอิ๋งบ่แม่นเจ้าแม่หวยนะครับ บ่แม่นเจ้ามือหวยรวยเบอร์มาแต่ทางใดนะครับ พี่น้องครับ มันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ พี่น้องครับ แล้วแต่บุญวาสนาไผมันเนาะพี่น้องเนาะ อุ๋งอิ๋งบ่ได้ใบ้หวยบ่ได้อิหยังนะ เพิ่นก็จับตามภาษาของเพิ่นนั่นล่ะ มีเลขตัวใดเหลืออยู่เพิ่นก็ดึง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 เซ้าๆ มานั่นล่ะครับ พี่น้องครับ ส่วนของพ่อกานต์ชัยนะครับ เลขที่อุ๋งอิ๋งจับให้มันคือเลข 162 นะครับ ย้ำอีกเทื่อหนึ่งว่าเป็น 162 ของพ่อกานต์ชัยที่อีหล่าอุ๋งอิ๋งจับให้นะครับ ถ้านะครับ เฮาสังเกตนั่นก็สิเห็นเลขมันแตกต่างกันออกไปนะครับ แล้วแต่ดวงไผมันนะครับ พี่น้องครับ เพราะฉะนั้นแล้วนะครับ มักไผมักมันเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้นะครับ มาแน่ FC อีหล่าอุ๋งอิ๋งทั่วสารทิศนะครับ ตอนนี้กำลังมุ่งหน้าไปที่บ้านหนองคูซิตี้พี่น้องครับ รวมถึงพ่อโจก็เดินทางน่าจะถึงแล้วละพี่น้องครับ เดินทางตั้งแต่เมื่อคืนนี้นะครับ อย่างที่หลายผู้หลายคนนะครับ ยามใดพ่อโจสิกลับ อีหล่าว่า แม่นบ่พี่น้องครับ หลายคนก็สงสัยว่ายามใดพ่อโจสิกลับมาสาวน้อยเพชรบ้านแพง มื้อนี้นะครับ มื้อสันวันดีขาดไม่ได้นะครับ งานบุญบ้านอีหล่า บ้านลูกสาวนะครับ พ่อโจได้ทำการเดินทางกลับ มาร่วมบุญในครั้งนี้เป็นที่เรียบร้อยพี่น้องครับ เพราะฉะนั้นแล้วนะครับ FC ก็กำลังหลั่งไหลนะครับ ขอให้มีโชคทุกคนเนาะพี่น้องเนาะ ผู้ใดไปร่วมบุญนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ ไปตักไข่เสี่ยงโชคเสี่ยงทายนำเพิ่นนะครับ ไปร่วมกุศลที่วัดด้วยนะครับ พี่น้องครับ ภาวนาบุญกุศลที่เฮ็ดสร้างร่วมกันในครั้งนี้ก็ขอให้ทุกคนเจริญเจริญร่ำร่ำรวยๆ ไปโดนๆ อยู่นะครับ คู่อีหล่าร่ำรวยไปพร้อมๆ อีหล่าทุกๆ ผู้ทุกๆ คนเนาะพี่น้องเนาะ เอาสาธุเอานำกันครับพี่น้องครับ คลิปนี้ผมบ่มีอีหยังหลายมากมายไปกว่านี้แล้วล่ะพี่น้องครับ ขอให้พ่อๆ แม่ๆ FC เฮงๆ หมานๆ นะครับ ร่ำรวยร่ำรวยตลอดไปครับ กิริยาวาจาใดที่ผมกล่าวไปแล้วบ่ถูกบ่ควรบ่สุภาพนะครับ ขออภัยไว้ ณ ที่ตรงนี้นะครับ บ่มีเจตนาบ่ดีนะครับ พี่น้องครับ อยากให้เห็นแต่สิ่งดีๆ นะครับ
ให้ฟรีดิ
อันนี้สามเด้อ สามใบ 400
สามใบนะ
อันนี้เป็นรวมกันเลย
ไม่ ไม่รวม คนละ
จ่ายคนพุ่น
อันนี้ของผม ของแผงพุ่นเนาะ
เอา มันคือบ่โฟกัส
ได้ตัวสี่แล้วบัดนี้
ใส่
เอา มีหกแค่ละ
หก
บ่ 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 คนต่างหาก
เดี๋ยวจ่าย
มันเป็นหยังคือบ่โฟกัส
เดี๋ยว 400 แล้ว
อยากได้ทะเบียนรถฟอร์จูเนอร์ไหม
อุ้ย ขายฮอดแหนมเห็ดพุ่น ขายฮอดแหนมเห็ด
ขายฮอดแหนมเห็ดพุ่นเนาะ มาไว้โดนๆ มันก็เป็นแหนมนะ